สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Tutumaimai ohio กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พวกเราอยู่กันใน map Fisch กันอีกแล้วนะครับ ก็ในวันนี้นะครับ map Fisch นั้นก็ได้ update ใหญ่นั่นเองนะครับ เป็น update ที่ เพิ่มอะไรเข้ามาที่เยอะมากเลยนะครับ แล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ถ้าคุณผู้ชมนั้นได้ยินว่าเสียงผมมันแปลกๆนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่า ช่วงนี้ผมเจ็บคอครับ ไม่รู้ว่าเพราะว่าเป็นอะไรนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าน่าจะกินน้ำแข็งเยอะนะครับ ผมก็เลยเจ็บคอนะครับ เสียงก็เลยเปลี่ยนนะครับ ก็สำหรับ update นี้นะครับ ก็จะมีปลาชนิดใหม่เพิ่มเข้ามาประมาณ 39 ชนิดนะครับ ถ้าที่ผมจำได้นะครับ ก็ตามมานี้เลยนะครับของ Ancient Island นะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นปลาพวกนี้เลยนะครับ ส่วน fragment นะครับ fragment เนี่ยเดี๋ยวผม จะเอาไว้บอกทีหลังครับ ถึงวิธีในการหานะครับใน update นี้ครับก็จะมีปลา mythical มา4ตัวนะครับ ก็คือ ของ อันนี้ครับของ Ancient Archive นะครับ แล้วก็ของ Ancient Island นะครับ ส่วนถ้าเป็น mythical อย่างอื่นที่ไม่ใช่ปลาก็จะเป็นพวกของไข่มุกนั่นเองนะครับ แต่มันจะเป็นไข่มุกแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ จะเป็นไข่มุกแบบนี้เลยนะครับ ก็ ตบได้จากโซนที่มันขึ้นให้ตกแชมป์นะครับก็คือหอยไข่มุกนั่นเองนะครับ ก็มันจะอยู่ที่หลังเกาะนะครับ คุณผู้ชมนั้นก็สามารถไปตบเอาได้นะครับ เพื่อเก็บ ให้ครบสารานุกรมนะครับ ในส่วนของปลาตัวนี้นะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ในตอนที่ผมนั้นตบได้นะครับ จะprogress นะครับมันจะลบ 70% นะครับ ส่วนปลาตัวนี้นะครับโมซาซา โซลัสนะครับ ไม่รู้นะครับว่าผมพูดถูกไหมนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ปลาตัวนี้นะครับ มันจะมี progress speed นั้นลบที่ 75% นะครับ ซึ่งมันลดเยอะมากครับ มันใกล้เคียงกับ Spectral Serpent นะครับ ส่วนสองสองตัวนี้ก็เอาง่ายๆครับ ก็ ลดไม่ค่อยเยอะครับ ส่วน skin ของทุ่นลอยน้ำนะครับ ที่เราจะได้จาก Ancient Archive นะครับ ก็จะเป็นเบ็ดแบบนี้เลยนะครับ มันจะเป็นหนังสือโบราณนะครับ เนี่ย Ancient Book นะครับ อันนี้นี่นะครับ Ancient Book นะครับ ส่วน title ใหม่ที่ผมได้ก็คือ Made in Heaven นะครับ ก็วิธีได้นะครับก็คือ คุณผู้ชมนั้นต้องใช้โทเทมที่มันเปลี่ยนเวลากลางวันกลางคืนนะครับ ใช้จนมันมาแบบ ติดต่อกันนะครับ คุณผู้ชมนั้นถึงจะได้ title Made in Heaven นี้นะครับ โอเคนะครับ คุณผู้ชมครับ เราก็มาเข้าสู่ เกี่ยวกับวิธีการหา fragment ทั้ง 4 อันนี้นะครับ นี่นะครับ fragment ชิ้นแรกนะครับ จะเป็นเนี่ยสีม่วงๆนี้ก็คือ Ancient Fragment นะครับ ก็วิธีในการหา fragment อันนี้นะครับ ก็คือได้จากการตกปลาทั่วไปเลยนะครับ ที่เกาะใหม่นี่เองนะครับ ต่อมานะครับชิ้นที่2นะครับ จะเป็น Earth Fragment นะครับ ลักษณะของมันจะเป็นสีเขียวๆครับแต่โมเดลก็สวยดีนะครับ วิธีการได้ Earth Fragment นะครับ ให้คุณผู้ชมนั้น ไปหาที่ มันจะมีที่หนึ่งในเกาะนะครับ จะเป็นที่ที่มันสามารถซื้อ ที่ตกปลาที่มันเป็น phoenix ได้นะครับ ราคาแค่ 40,000นะครับ ก็ไม่ได้แพงไปมากนะครับ เนี่ย Phoenix Rod นะครับ ก็เท่นะครับเนี่ยก็เท่นะครับ นี่ครับ ในที่ที่มี Phoenix Rod ให้ซื้อนะครับ ก็จะมี โทเทมของสุริยุปราคาให้ซื้อด้วยนะครับ ราคา 250,000นะครับ และในถ้ำอันนั้นนะครับ มันก็จะมี Earth Fragment วางอยู่นะครับ เดี๋ยวผมนั้นก็จะไปให้ดูเลยนั่นเองนะครับ เราต้องข้ามแม่น้ำไปตรงนู้นก่อนนะครับ ทีนี้ครับคุณผู้ชมก็ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ ก็ จะไปตรงที่มันจะเป็นใกล้ใกล้จุดสูงสุดของเกาะนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาที่ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ก็ ให้เดินตามคลิปมาเลยนะครับ หลังจากนี้นะครับ ตรงนี้นี่ครับนี่ครับตรงนี้มันจะมีรั้วอยู่นะครับ ให้คุณผู้ชมนั้นลงไปนะครับนี่ครับผมก็เจอถ้ำแล้วนี่นะครับ นี่ครับ เราก็จะเจอกับ Earth Fragment นะครับ เนี่ยผมก็เก็บเลยนะครับ เนี่ยสีเขียวๆนะครับสีเขียวฟ้าๆนะครับ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็เท่ดีนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Solar Fragment นะครับ Solar Fragment นะครับ ก็วิธีในการเอานะครับ ก็คือคุณผู้ชมนั้นจะต้องไปที่ จุดบนสุดของเกาะใหม่นะครับ ก็คือเกาะนี้เลยนะครับ และ และในการเก็บนะครับก็คือคุณผู้ชมนั้นต้องเก็บในช่วงของสุริยุปราคาเท่านั้นนะครับ ช่วงอื่นไม่ได้นะครับ ต้องเก็บในเฉพาะในช่วงของสุริยุปราคา นะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนั้นไปซื้อนี่เลยครับ Eclipse Totem นะครับ 250,000นะครับ ก็ซื้อมาก็เสกเราไปเก็บเลยนะครับ ต่อมานะครับ อันสุดท้ายนะครับก็คือ Deep Sea Fragment นะครับ Deep Sea Fragment นะครับ วิธีในการได้นะครับก็คือ ให้คุณผู้ชมนั้นไปที่น้ำบริเวณน้ำตกนะครับ เป็นบริเวณน้ำตกที่มันเชื่อมต่อกับทะเลนั่นเองนะครับ ก็น้ำตกก็จะอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้แหละครับ เนี่ยครับใกล้ถึงแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ น้ำตกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับประมาณตรงนี้นะครับ ก็ข้างล่างนี้ก็จะมี fragment อยู่นะครับนี่ครับ เจอแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็เก็บเลยนะครับ ถัดมานะครับ จะเป็น fragment พวกนี้นะครับ จะมีส่วนในการเปิดประตูด้วยนะครับ ซึ่งประตูที่ว่าในที่นี้ก็คือประตูที่มันเป็น puzzle ในเกาะนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมนั้นครับขึ้นมาที่น้ำตกนี้นะครับ มันจะมีช่องถ้ำนะครับ ให้เข้าไปนี่เลยนะครับ หลังจากนั้นครับก็ลงไปเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ในการเปิดนะครับ คุณผู้ชมนั้นต้องรอถึงช่วงสุริยุปราคานะครับ และในช่วงนั้นคุณผู้ชมนั้นต้องมี player อยู่มากถึง 4 คนนะครับ อย่างต่ำคือ 4 คนนะครับ ให้ 4 คนเหล่านี้ครับเหยียบแท่นนี้ครับ ให้มันลงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ใส่ไอ้พวก fragment นี้ลงไปนะครับ เนี่ยครับก็ตามสีนะครับ สีม่วงก็ใส่เนี่ยสีเขียวอมฟ้าก็เนี่ยน่าจะเขียวๆนะครับ โซล่าก็ใส่นู่นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของ Deep Sea นะครับ ก็ดูตรงนี้ครับนี่ เนี่ย input ก็กดใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้น เนี่ยมันก็เนี่ยมันจะเป็นช่องเนี่ยใส่พอกดใส่ปุ๊บครับมันก็จะขึ้น Ancient Fragment ขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ถ้าช่วงนั้นเป็นช่วงสุริยุปราคาและคุณผู้ชมนั้น อยู่กับเพื่อนอีก3คนนะครับ ก็มาเหยียบตรงนี้นะครับ แล้วก็ คุณผู้ชมนั้นก็จะสามารถเลื่อนพวกโทเทมเหล่านี้ได้นะครับ มันก็จะเป็นพวกของ puzzle นะครับเลื่อนจนกว่ามันจะขึ้นแสงนีออนนะครับ พอได้แสงนีออนครบ4อันนะประตูนี้ก็จะถูกเปิดขึ้นมานั่นเองนะครับ เนี่ยก็คือพื้นที่ใหม่นะครับ Ancient Archive นะครับ นี่เลยนะครับ ก็น้ำนี้ลงได้นะครับ ไม่ตายนะครับ เพราะว่าผมเคยเผลอจมนะครับ มันไม่แตกครับ ในที่โอ้ผมแตก โอ้เกิดอย่างไกลเลย ในที่ craft นะครับ หลังจากที่คุณผู้ชมนั้นเปิดประตูมาได้แล้วนั่นเองนะครับ ก็มันก็จะเป็นที่ craft นั่นเองนะครับ ก็ให้ไปที่ craft เลยนะครับ ซึ่งที่ craft เหล่านั้นนะครับมันก็จะให้ craft เบ็ดที่ดีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับจะมีอันนึงที่ชื่อว่า season นะครับ มันจะเป็นเบ็ดที่ ในแต่ละฤดูของเกมนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยน passive นี่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะก็จะเป็นช่วงถ้าเป็นช่วง winter เนี่ย มันจะคูณเงินในการขายปลา 2.5 เท่า ถ้าเป็นช่วง summer มันจะสักอย่าง 30%นะครับ แล้วก็ช่วงอื่นๆสักช่วงหนึ่งที่มันจะเพิ่มมา มันจะเพิ่ม คูณ มันจะคูณราคาในการขายปลาไปอีก 3 เท่านะครับ ถือว่าดีนะครับ แล้วก็อันนึงนะครับก็คือกระทานะครับกระทาเนี่ยนะครับดีมากสำหรับการฟาร์มเลเวลนะ เพราะว่า มันจะเพิ่ม EXP ในการตบปลาเนี่ย 75ถึง100%เลยนะครับ ก็จะใส่กับ Instinct เนี่ยในการคูณ 1.5 เท่า XP เนี่ยก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ มีทั้งเบ็ดที่มันมาแทน rapier rod ได้นะครับ ส่วนวัตถุดิบในการ craft นะครับก็ ต้องใช้พวกกิ่งไม้นะกิ่งไม้ที่มันติด mutant นะครับ ถ้าจะไม่ผิดก็ถ้าเป็นของกระทาก็ คุณผู้ชมนั้นต้องมี กิ่งไม้ที่มันเป็น mythical นะครับ กับ gemstone ที่มันเป็นสีแดงๆนะครับ แล้วก็อันนึงก็จะเป็นสมุดนะครับ ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าสมุดเนี่ยมันเอาจากไหนนะครับ และใน update นี้ครับก็จะมีอีเวนต์ของปลาใหม่ครับคือเมกาโลดอนนั่นเองนะครับ พร้อมกับเรือลำใหม่เป็นเรือของ ไอเจโต โดโรติสนะครับ นี่เลยนะครับ เรือของนักโบราณคดีนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็เท่อยู่พอตัวเลยนะครับ หรืออย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคุณผู้ชมนั้นขี้เกียจปีนเกาะแล้วเข้าไปในถ้ำนะครับ ผมก็มีวิธีหนึ่งนะครับก็คือใส่ Tide Hopper แล้วก็ hardcore ขึ้นไปเลยครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe แล้วกดติดตามด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะแสดงความคิดเห็นก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอพอเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ